ตอนนี้เราอยู่ถนนวัชรพลเพิ่มสินนะครับ มีร้านข้าวแกงเปิดใหม่ชื่อร้านหม้อแขกนะครับ ขายข้าวแกงถ้วยละ10 บาทเท่านั้นนะครับผม ข้าวตักไม่อั้นนะครับ เราไม่ต้องไปไกลถึงพระประแดง ไม่ต้องไปไกลถึงปทุม อยู่วัชรพลเพิ่มสินก็ได้กินข้าวแกงอร่อยอร่อยที่ขายในราคา 10 บาทนะครับ ร้านนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานอยู่ใน พื้นที่ของตลาดต้นไม้แพนด้านะครับผมเปิดให้บริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงบ่าย 3 นะครับ หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับก่อนไป ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ผมเอาปลา เอาไข่พะโล้ แล้วก็เนี่ยแกงเนื้อใช่ไหมแกงฟักทองเนื้อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
น้ำเปล่าขวดละ10 บาท
10 บาท
ข้าวเติมได้นะคะ
เรียบร้อยนะครับชุดนี้ก็40 บาท
Wow.
ถ้าไม่อิ่มก็มาเติมข้าวกันได้นะครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำการชิมข้าวแกง10 บาทกันนะครับผม เริ่มต้นเบาๆที่ปลา
Wow.
ดูเนื้อปลาเขา เป็นปลาดุกนะครับ รสชาติกำลังดีเลยครับผม ตัวข้าวเขาสวยมากเลยครับเรียกว่าใช้ข้าวที่มีคุณภาพดี นุ่มอร่อย ทานด้วยไข่พะโล้นะครับ นี่ไข่พะโล้ ชิมน้ำก่อน น้ำเขาเข้าท่าครับไม่ได้หวานมากครับผม เรียกว่า กำลังพอดีเลยครับผม แต่ผมชอบที่ข้าวเขานุ่มมากเลยครับ เรียกว่า อร่อยคุ้มค่าในราคา10 บาท ต่อด้วยแกงเนื้อฟักทอง นี่ รสชาติดีหวานมันกลมกล่อมลงตัวเลยนะครับผม ใครที่ผ่านมาแถวนี้พลาดไม่ได้เลยครับผมร้านอาหารอิสลามที่ขายแกงถ้วยละ10 บาท ข้าว10 บาทตักไม่อั้นนะครับผม ที่ตลาดต้นไม้แพนด้าแห่งนี้มีที่จอดรถกว้างขวางแต่มีห้องน้ำให้บริการด้วยนะครับ เรียกว่าดีครบวงจรเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลาตรงนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปชิมกันที่ไหน อย่าพลาดเลยนะครับผม